สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ keigo นะคะ ก็คราวนี้นะคะก็จะเป็นทริปเขาใหญ่แบบเสาร์อาทิตย์สองวันนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่เขื่อนขุนด่านปราการชลเลยค่ะ ซึ่งจะอยู่ในเขตจังหวัดนครนายกนะคะ ก็เป็นทางผ่านก่อนแวะเข้าเขาใหญ่นะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็มาล่องเรือในเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณท่าเรือค่ะ เอ่อ ซึ่งเขาจะมีบริการแบบเหมาลำด้วยนะคะ ก็จะได้ประมาณ เจ็ด คนต่อหนึ่งลำ หนึ่ง ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนถ้าเราจะเป็นแบบจอยกรุ๊ปก็จะประมาณคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ประมาณนี้ ซึ่ง keigo เป็นแบบเหมาลำนะคะ เพราะว่ามีคนต่างชาติไปด้วย แล้วคนต่างชาติก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งค่ะ จะไม่ราคาไม่เหมือนคนไทย เรือนะคะก็จะพาเราไปชมน้ำตกนะคะ สามที่ด้วยกันที่อยู่ภายในเขื่อนนะคะ จุดแรกนะคะก็คือน้ำตกผางามงอนนะคะ อันนี้เป็นบริเวณที่จะใกล้ถึง เอ่อ ทางขึ้นไปชมน้ำตกผางามงอนแล้วค่ะ สำหรับน้ำตกผางามงอนนี้นะคะ ทาง ทางขึ้นจากทางขึ้นไปนะคะ เดินไปถึงน้ำตกไม่ได้ไกลค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องมีการปีนป่ายอยู่บ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือถึงน้ำตกแล้ว อย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะ คือเรามาผิดฤดูแหละ มันก็เลยน้ำน้อยไปเยอะหน่อยนะคะ keigo ไปเห็นรูปที่เขาน้ำเต็มๆกันมา ก็แบบผิดหูผิดตาไปเลย จากนั้นนะคะก็เดินกลับมาลงเรือลำเดิมค่ะ แล้วก็ไปต่อที่น้ำตกคลองครามนะคะ เป็นน้ำตกแห่งที่สองค่ะ สำหรับในทริปล่องเรือลำนี้นะคะ ระหว่างทางก็จะเป็นวิวแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงใกล้ๆกับ เอ่อ จุดที่ขึ้นจากเรือเพื่อไปชมน้ำตกคลองคราม น้ำตกแห่งที่สองนะคะ สำหรับน้ำตกแห่งนี้นะคะ ระหว่างทางคือเดินง่ายเลยแหละ เทียบกับ เทียบกับน้ำตกที่แล้วคือผิดหูผิดตากันเลยค่ะ จะเดินอันนี้นะคะ ก็คือจะเดินค่อนข้างง่าย ไม่ได้ต้องปีนป่ายอะไรมากมายนะคะ พอมาถึงปุ๊บน้ำตกก็โอเคค่ะ ก็คือยังพอมีหลงเหลือให้เราได้ชื่นชมอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะค่ะ แล้วก็เดิน แล้วก็เดินทางต่อกันไปที่น้ำตกแห่งที่สามนะคะ ชื่อว่าน้ำตกช่องลมค่ะ ซึ่งน้ำตกช่องลมนี้นะคะ จากบริเวณที่ขึ้นเรือค่ะ เพื่อเข้าไปที่น้ำตกเนี่ย จะค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ทักษะการปีนป่ายที่เยอะขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ จนมาถึงในที่สุดนะคะ ก็จริงๆแล้ว keigo คิดว่าน้ำตกแห่งนี้นะคะ เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดใน ในสามแห่งของการล่องเรือเขื่อนขุนด่านนี้เลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่เคโกบอกนะคะ คือเรามาผิดฤดูก็น้ำน้อยนะคะ แต่สำหรับเคโกะแล้วก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดค่ะ คือเรียกว่าคุ้มค่ากับการเดินปีนป่ายมาเลยแหละ อันนี้คือต้องสภาพร่างกายแข็งแรงนิดนึงนะคะ ถึงจะเดินมาจนถึงได้นะคะ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็ล่องเรือกลับไปที่ท่าเรือของเขื่อนขุนด่านปราการชลตามเดิมค่ะ อันนี้เราก็คือมาถึงบริเวณสันเขื่อนที่เราลงเรือกันแล้วนะคะ เบ็ดเสร็จนะคะ ก็ใช้เวลาไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เหมาะกับครึ่งวันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เป็นเวลาพักเที่ยงกินข้าวของเราแล้วนะคะ เคโกะเลือกร้านที่อยู่ไม่ไกลจากเขื่อนขุนด่านมากนักนะคะ ซึ่ง เอ่อ บริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็จะมีร้านอาหารยาวตลอดแนวเลยค่ะ ก็เลยเลือกเลือกไปหนึ่งร้านนะคะ อาหารโดยรวมก็ถือว่าโอเคค่ะจากนั้นนะคะ เราก็มุ่งหน้าสู่เขาใหญ่ ได้เวลากางเต็นท์แคมปิ้งกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งจุดที่เปิดให้กางเต็นท์นะคะ จริงๆมีสองจุดนะคะ ที่เขานิยมกันในเขาใหญ่นะคะ แต่ว่าวันที่เราไปเขาเปิดให้เฉพาะจุดกางเต็นท์ลำตะคองที่เดียวนะคะ หลังจากกางเต็นท์เสร็จนะคะ พอตกค่ำปุ๊บ น้องกวางก็ออกมาเดินทักทายพวกเรานักท่องเที่ยวกันใหญ่เลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะต่อมานะคะ เช้าวันที่สองนะคะ เคโกะตื่นแต่เช้าแต่ว่าก็ไม่ได้เช้าจนกระทั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นได้นะคะ ตอนเช้านะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ สิบแปด องศาเท่านั้นเอง อากาศดีมากๆเลยค่ะ น่าจะอยากอยู่นานๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เคโกะก็แวะมาจิบกาแฟกินลมชมวิว ตอนเช้านะคะ ในยามสายๆนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางต่อกันไปที่น้ำตกเหวสุวัตค่ะ ซึ่งอยู่ในบริเวณของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี้เองนะคะ เดินทางกันไม่ได้ไกลกันมากเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็จะมีจุดจอดรถอยู่ด้านหน้าน้ำตกเลยนะคะ เดินไปเพียงนิดเดียวเท่านั้นก็จะถึงน้ำตกแล้วค่ะ ซึ่งน้ำตกก็คือเราจะเห็นจากข้างบนแต่ไกลเลยค่ะ แล้วก็ลงมาข้างล่างได้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะเอ่อใช้ทักษะการปีนป่ายก็แล้วแต่นะคะ เข้าไปได้อีกนะคะ จากนั้นนะคะเราชื่นชมน้ำตกกันเสร็จแล้ว เราก็เตรียมตัวจะออกจากเขาใหญ่ค่ะ แต่ว่าก่อนออกเราก็ขอแวะอ่างเก็บน้ำสายสอนสักนิดนึงนะคะ ซึ่งมีรถจอดชมวิวค่อนข้างเยอะ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะ ก็ถือว่า วิวสวยมากๆเลยค่ะ keigo กับกับเพื่อนๆนะคะ ที่ร่วมทริปกันก็เดินถ่ายรูปเล่นกันบริเวณนี้อยู่พักใหญ่เลยค่ะ จนกว่าที่เราจะออกจากเขาใหญ่กันได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปต่อที่ Granmonte Vineyard and Winery นะคะ เป็นจุดสุดท้ายก่อนกลับกรุงเทพนะคะ ซึ่งทางไร่ทางไร่องุ่นแห่งนี้นะคะ จริงๆแล้วเขามีรถนำชมไร่องุ่นด้วยค่ะ เพียงแต่ว่าพวกเราตัดสินใจว่าจะไม่ไม่เข้าไปชมในไร่องุ่นนะคะ ซึ่งทางไร่องุ่นเองเขาก็จะมีมีไร่องุ่นนะคะ ให้เราเดินชมได้อยู่สอง สองแปลงนะคะ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าร้านค้าเลยนะคะ โดยที่มีโต๊ะเป็น prop ให้เราถ่ายรูปเก๋ๆได้ด้วยล่ะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เดินเล่นในช็อปได้ค่ะ ซึ่งมีตัวอย่างไวน์ให้ชิมสำหรับซื้อหากลับกรุงเทพกันได้ด้วยนะคะ keigo ไม่ได้มีรูปมาถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็จบทริปสำหรับเขาใหญ่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ